เสียงพากย์นรกโดย NAM SUNNY จัดการมาเลยธนุถ้วยควายพอง
เอาไหมนะชิบหายแล้ว อ้าว เจ็บชิบหายเลยไม่นะพิกาจู
โอ้ ดูมันว่าที่กระจุกของนายจะสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ นายจะต้องไปฝึกฝนให้มากกว่านี้นะแล้วเพื่อจะเอาชนะฉันได้อะโอ้ไม่นะมันพลังงานมาจากไหนวะนั่นน่ะหรือว่าตัวเย็นของฉันชิบหายแล้วกูลืมว่ากูแช่เนื้อกอซิลล่าไว้อยู่
เชี่ยอะไรอ่ะ ตามปิกาจูได้เวลาเสียกับถูกนายแล้วปิกาจูไฟฟ้าล้านโวลต์ขอแรงๆล่ะ
เบกาจู โอ้ว้าวเฮ้เพื่อนนายรู้ไหมนายได้พิสูจน์ความไหวพริบที่ดีแล้วก็มีความน้ำใจของนายอะไรต่างๆในฐานะที่เป็นหัวหน้ายิมของที่นี่ฉันขอมอบตรานี้ให้นาย
ว้าวว้าวว้าวขอบคุณผมจะเก็บไว้มันเสมอพี่ชาย
ใช่แล้วน้องชายมันดูดีมากเลยใช่ไหมล่ะและฉันก็ยังดีใจที่ยังเห็นเด็กขยันอย่างเธอยังมีอยู่ มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ย
เออคือคือคือว่าผมอยากจะติดตรงแกดเจ็ตสักหน่อยนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าผมชนะเจ้าของยิมนะครับผมแล้วผมจะเอาไปอวดสาวด้วย
โอ้พระเจ้าเออนายรู้ไหมว่ากระเป๋ามันก็มีให้ใส่อยู่แล้วแล้วมึงจะติดทำไมตรงนั้นน่ะ
ไม่ผมอยากจะเอาไปโชว์สาวต่างหากล่ะเพื่อให้คนรู้ว่าผมเนี่ยเอาชนะคุณได้
ก็ดีสินายก็ไม่ได้แพ้จริงๆนี่นะ
คือผมหมายถึงว่าผมจะไปพิสูจน์ว่าผมมีความไหวพริบปฏิภาณนี้แล้วก็มีน้ำใจด้วย
เออใช่กูรู้แล้วนะ
โอเคงั้นผมจะพูดถึงมันทีหลังแล้วกัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย แม่งเดินหนีกูแล้ว
เชี่ยเอ้ย
โอ้ย เป็นยังไงบ้างคะที่รัก คือผมเออผมไม่รู้ว่าผมเออคือผมไม่รู้ว่าผมทำถูกหรือเปล่าในวันนี้คุณก็รู้ดีนี่
แน่นอนสิคุณก็พิสูจน์ให้ฉันดูแล้วไงว่าคุณถูกต้อง
ขอขอโทษด้วยที่รักคือวันนี้ผมไม่มีอารมณ์นะผมมีเรื่องแล้วมากมายที่ผมเก็บอยู่ ฝันดี เฮ้ยวันนี้แม่งก็ค่อนข้างเหนื่อย
สิง
เฮ้ยทำไมปวดตับจังเลยนะวันนี้
ไม่เป็นไรผมจะแสดงของมันออกมาอย่างให้หมดเปลือกไปเลยทุกคนรู้จักว่าผมชนะคุณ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 
เจียมึง โอ้ยเมียกูไปไหนเนี่ย คอแห้งจังวะ แล้วมันเสียงอะไรข้างหน้ากูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะนะ <gasps> เมียกูโดนปะป๊อมจะบอกแล้ว เมียมึงเป็นของกูเลยสัสเด้อขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะผมแล้วก็คลิปต้นฉบับใต้ล่างคลิปนี้นะครับ